จับคนละ
ตีตีทางนี้ก่อนมันก็อยู่เนาะ
แกมันย่ำซุกซุกมาใส่มันเพื่อขั้นขั้นขึ้นได้แล้ว เรางัดขึ้น
เลี้ยงมา
ของว่า
เลี้ยงแล้วเนาะ
มันก็เลี้ยงหมูเนาะ มาเลี้ยงให้เจ้าก็ได้
เอาใจมันซื้อ เออมันใจข้าวกามน่ะ
เอา
หายัง ไม่ดม หายัง
ไอ้คือวิสู้เคยคนนะ
ว่าไม่ตัวนี้มันบ่มี
บ่ได้สู้เราเอาตัวตีตัวนี้ซะก่อนนี่
ต้องตีได้ก็มาเรื่อยแม่เตี้ย
ตีได้มาเลยนะ
ตอกมาตอกมาไม่ดม
นะ
เอามาอีกเส้นกันนะ
อย่ามาตั้งใจครับ
เอาก่อนมัน
ที่ เออนั่นทุบยิ้มเหล้า เย็ด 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 เย็ด
น้ำไม่เสียมั้ย
พอไป
มาเยอะมาเยอะ
น้อย
เยอะ
มาหรอ
ตัวนั้นโพบ่น่ะ
มือวะ
พอดีก็ตรงเลย
เออ
ลูกถึงหน้ามัน
เอา เอาเมื่อแล้ว
อันอันอันหาแนวห้องแล้วเอาใหม่มาห้องอีกเออ ลงมาอย่างอีกเนาะ
ต้องงัดขึ้นเห็นว่าตอนนี้
เดี๋ยวมางัดตี
มันต้องแก่มันต้องงัดไป
ตะปูเอาสู้มางัดกันได้ปะ เดี๋ยวมางัดต้องจองเนี่ยเกียบก็คุณ คุณเสีย
เข้าไปเป็นนิ้วผมได้เลย
เออ
ตีมาอีกกันนะ
ว้า แล้วมันขึ้นได้ก็งัดลงสู่
จับมันทำไม่ได้ เกียร์เข้ามาเลย หนีมาเนี่ยเส้นหนึ่ง
ไอ้ต้น ยังว่าหมอนตัวนี้ไปนะ
เส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง
ไปห้องเลย หมอนตัวนี้ไง นี่ห้อง
นี่แม่มันบิดออกมาสิละกูเอาดาบก้นมันก็ตีมันเขาไปก้อนนี่แม่ มันออกมาสิอย่าเผางัดเด้ คิดใจวะ เออนั่น ใจวะ โอ้มันติด
ยึดใส่
ติดตัวพี่
ฮะ
ติดตัวกำแพง
มันว่าท่านขึ้นไปเนาะ
ให้ขึ้น
พี่มางัดซื้อพี่กันเลย
เอาไม้นั่นมาห้องแน่นนั่นเอาไม้นั่นมากัน
ข้ามไปเยอะนิ้วเนาะ
วางวางเงินสายไอ้นั่นคนนั้น เห็นบ่
โอ้ย
เห็นงัดว่า
พลิกเอาไปดูดิ
ถ้ามันผิดก็เคาะออก
งัดเข้าไป
ตายแล้วสั่น
โยกเข้าไปเลยเดี๋ยว เห็นป่ะ
สู้มือ
โยกเข้าไปเลย
เดี๋ยวเขาเคาะของเขาเลยละบัน
บ่โยกเข้าไปเข้าแล้วบ่
มันบ่ทันขึ้นเด้อ
เขาแล้ว
ขึ้นแล้ว
หมอทำจ้องเขาแล้วบันจับไว้เคาะเลยบัน
แล้วเตี้ยโยกขึ้นไปอีกยัง
ลงสิเลยวะ
บ่แม่นเจ้ายกไว้ไหม
ลงกี่ปีให้
ไม่นะ ไม่เจ้างัดไว้คือหันนะ งัดคัดขึ้นไปคัดขึ้นไปเออคัดไว้
เสียงงัดจนจะว่าสู้
นั่นเดียวมันตั้งเออนั่นนั่นนั่นได้แล้ว
นี่งัดกับป้องน่ะนั่นเด้อ งัดดันไป
งัดเข้าไปเตี้ยยกขึ้นยกขึ้นเจ้า
มาถึงยัง
งัด
เออ
เออ
นั่นเนาะเจ้า
นั่นเข้าซะ
ว่า ว่า
นี่เข้าไป
เดี๋ยว นั่น
ออกไม่อีกเลยวะ
ตีมันอีกได้บ่
นี่มันฆ่าตัวเองมันห่างหมด
ห่างอยู่นี่ปล่อยสู้ปล่อยก่อนเออปล่อยได้แล้ว
อ่านอยู่
นั่น
พอไหมเขาอีกไหมฮะ
เอาไปงัด งัดซอยน้ำไม่เตี้ย
พอไหมอีกเลยพอ
ดับแล้ว ได้มันได้ทั้งหมด
โอ้ยมันพอดีกันแล้ว
พอดีเลยล่ะ
พอดีแล้ว
เอาเด้อ
ตีเลย
เดี๋ยวสู้
เอาเลยเอาเลยท่าไปสร้างหัวมัน
เดี๋ยวจ้องล็อกทุกคนก่อนเริ่มสู้เริ่มดิ้นจ้อง
ตีเลย
จ้องล็อกสู้ตีทุกคนก่อนจ้อง
ไปงัดขึ้น
เดี๋ยวเริ่มจ้อง
นี่ตัวไหนคนมากนะ
โอ้แตกเบิดตอนนั้นน้องมือแม่
นี่มันติดตัวนี้ ขวนขวน นี่
โอ้ตีบ่ถึก
ยังไงวะ เอา เอามันแห้งก่อน
เมื่อวานเมียแล้วมันใส่ เย็ดแจงจนโอ้เบิดละมือ
เดี๋ยวเพิ่มงั้นเดี๋ยวเพิ่มงั้น
เห็น